สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับแนนนรดาก่อสุวรรณในช่วงนี้นะคะกับ Most Insight ค่ะ Lifestyle กับวิทยาศาสตร์ในวันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้แนนขอพูดถึงเรื่องของ Clean Food หรือว่าอาหารคลีนนะคะที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้สำหรับคนที่รักแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพ กับการรับประทานอาหารเป็นอย่างมาก เอาเป็นว่าใครที่รู้จักอยู่แล้ว เราไปทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งกับคำว่า Clean Food แต่คนที่ยังไม่รู้จักกับคำนี้ที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ เอาเป็นว่าแนนขออาสาทำหน้าที่ตรงนี้พาทุกคนไปรู้จักกับคำว่า Clean Food หรือว่าอาหารคลีนในช่วงนี้กับ Most Insight ค่ะ Clean Food หรือว่าอาหารคลีนนะคะคืออาหารที่ไม่ผ่านการปรุงแต่งสารเคมีต่างๆค่ะแล้วก็ผ่านกระบวนการของการแปรรูปให้น้อยที่สุด นอกจากนี้ Clean Food นั้นต้องเป็นอาหารที่สดสะอาดอย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วก็ไม่ผ่านกระบวนการของการหมักดองหรือการปรุงแต่งรสชาติใดๆมากจนเกินไปและ Clean Food ต้องเป็นอาหารที่ไม่ได้มาจากตู้แช่แข็งที่มีส่วนผสมของสารกันบูดที่จะช่วยยืดระยะการรักษาอาหารเอาไว้ให้ได้นานรวมถึง Clean Food นั้นไม่ใช่ขนมขบเคี้ยวที่มีแป้งแล้วก็ส่วนผสมของผงชูรสเป็นหลักและที่สำคัญ Clean Food ก็ไม่ใช่อาหารจังฟู้ดประเภทพิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็เฟรนช์ฟรายด้วยค่ะ การเลือกรับประทานอาหารแบบ Clean Food นั้นหลายคนยังเข้าใจผิดนะคะคิดว่าการทานอาหารแบบนี้คือการเลือกรับประทานผักแต่เพียงอย่างเดียวจริงๆแล้วการทานอาหารแบบ Clean Food ที่ถูกต้องก็คือการรับประทานอาหารให้ครบทั้ง5หมู่ตามสัดส่วนที่เหมาะสมนั่นเองค่ะซึ่งต้องไม่ละทิ้งในเรื่องของโปรตีนแล้วก็คาร์โบไฮเดรตซึ่งเป็นส่วนสำคัญต้องเลือกรับประทานในปริมาณที่พอเพียงตามความต้องการของร่างกายด้วยนะคะที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือเนื้อสัตว์ที่ใช้ต้องเป็นเนื้อสัตว์ที่ไม่ได้มาในรูปแบบของสำเร็จรูปรวมถึงต้องไม่ผ่านการปรุงแต่งรสชาติใดๆด้วยค่ะ อาหารประเภทคลีนหรือว่า Clean Food นั้นที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้สำหรับคนที่รักแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพทั้งคุณหนุ่มๆและก็สาวๆนั่นก็เป็นเพราะว่าสรรพคุณที่เป็นหัวใจหลักเลยนะคะ Clean Food สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักการดูแลร่างกายการควบคุมไม่ให้ปริมาณไขมันในร่างกายนั้นมากจนเกินไป เรียกได้ว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่รักแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพค่ะ ฟังแบบนี้แล้วนั้นเชื่อว่าใครหลายๆคนนั้นเริ่มที่จะสนใจ แต่สิ่งแรกที่ควรจะทำหลังจากที่เริ่มจากตัดสินใจว่าอยากรับประทานอาหารแบบคลีนฟู้ดนั่นก็คือหนึ่งเลยจะต้องไม่ให้ความสำคัญแล้วก็ไม่ให้ความสนใจในเรื่องของรสชาติของอาหารเป็นหลัก แต่จะต้องไปเน้นแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของที่มาของอาหาร สดสะอาดถูกหลักอนามัย ไม่ผ่านการปรุงแต่งใดๆ หรือถ้าจำเป็นก็ต้องปรุงแต่งรสชาติให้น้อยที่สุด เพราะการทานอาหารแบบคลีนฟู้ดนั้นถ้าจะให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต้องมีที่มาที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะทำให้มีสุขภาพที่ดีในระยะยาวค่ะ ดังนั้นนะคะ คนที่รักตัวเองก็จะต้องเลือกแล้วก็สรรหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอย่างแน่นอน Clean Food หรือว่าอาหารคลีนจึงกลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยแหละค่ะ และสิ่งแรกนะคะที่ควรจะทำสำหรับคนที่เลือกจะทานอาหารแบบ Clean Food นั่นก็คือเริ่มกันแบบค่อยเป็นค่อยไป อย่าตัดขาดจากอาหารที่คุณรักแล้วก็ชื่นชอบแบบฉับพลัน เพราะว่าวิธีการแบบนี้บอกเลยนะคะว่าจริงอยู่ค่ะอาจจะทำให้เราทานอาหารได้น้อยลง แต่กลับส่งผลถึงเรื่องของเรี่ยวแรง แล้วก็รู้สึกว่าหิวง่าย รวมถึงเมื่อทานน้อยก็อาจจะทำให้โมโห แล้วก็หงุดหงิดแล้วก็ไปพานใส่กับคนรอบข้าง วิธีการแบบนี้ส่งผลถึงเรื่องของคุณภาพชีวิตที่อาจจะลดลงด้วยซ้ำไปค่ะ แล้วอย่างที่2นะคะการทานอาหารแบบ Clean Food นั้นบอกเลยนะคะว่าหัวใจหลักสำคัญนั้นก็คือเรื่องของความสดใหม่ของอาหารนั่นเองค่ะ โดยในแต่ละมื้อนะคะของการทานอาหารแบบ Clean Food นั้น ต้องเน้นในเรื่องของที่มาของอาหารที่สดใหม่ทั้งเนื้อสัตว์ ผักแล้วก็ผลไม้เพื่อให้การทานอาหารแบบ Clean Food นั้นได้รับประโยชน์แล้วก็มีคุณภาพสูงที่สุดค่ะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะสำหรับคนที่เลือกรับประทานอาหารแบบ Clean Food นั่นก็คือเรื่องของการลดปริมาณน้ำตาลลงนั่นเองค่ะ โดยจะต้องพยายามลดแล้วก็หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปที่มีการเติมแต่งน้ำตาลลงไปให้ได้มากที่สุด ถ้าหากว่าคุณต้องการจะทานอาหารรสหวาน แนะนำนะคะว่าให้คุณนั้นเลือกทานผลไม้ต่างๆ ที่มีรสชาติที่หวานอยู่แล้วค่ะ ดีกว่าการไปทานอาหารที่มีส่วนผสมของสารที่จะให้เรื่องของรสหวานผสมอยู่ แต่ถึงจะเป็นการเลือกทานผลไม้ ก็ยังต้องรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะแล้วก็เหมาะสม แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของการเน้นดื่มน้ำเปล่าสะอาดบริสุทธิ์ให้มากๆค่ะ การดื่มน้ำสะอาดในแต่ละวันให้เพียงพอ คุณผู้ชมจะลองสังเกตได้เลยนะคะ จากสีของปัสสาวะของตัวคุณผู้ชมเองค่ะว่าสีไหนใกล้เคียงกับสีใสมากที่สุด แสดงว่าการดื่มน้ำในแต่ละวันนั้น เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายแล้วล่ะค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทั้งชีวิตนี้คนที่เลือกรับประทานอาหารแบบคลีนฟู้ดนั้นจะต้องทานแต่น้ำเปล่าเพียงอย่างเดียวนะคะ เรายังสามารถที่จะดื่มน้ำชาสมุนไพรหรือว่าชาเขียวแทนน้ำได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าน้ำชาพวกนี้สามารถที่จะช่วยชำระล้างร่างกายแบบธรรมชาติได้อีกด้วย และนอกจากนี้นะคะ ยังจะสามารถปรุงรสชาติด้วยมะนาว หรือว่ารสชาติอื่นๆ ที่ไม่ใช่น้ำตาล ก็ยังสามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และหากว่าคุณผู้ชมนั้นสนใจอยากจะเป็นแม่ครัวเป็นพ่อครัวที่เข้าไปปรุงอาหารแบบ Clean Food เองนะคะแนนมีข้อแนะนำแบบเป็นเคล็ดลับดีๆมาฝากเช่นเดียวกันค่ะ ให้ชักชวนเพื่อนๆที่รักแล้วก็สนใจอยากจะทานอาหารแบบนี้นะคะแบบ Clean Food มาร่วมเข้าครัวด้วยกัน และหลังจากนั้นก็จัดโต๊ะรับประทานอาหาร มีการพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็นต่างๆ นอกจากจะได้แลกเปลี่ยนในเรื่องของสาระดีๆ แล้ว เรื่องของสุขภาพก็ตามมาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แต่ในขณะที่ปรุงอาหารหรือการเลือกรับประทานอาหารแบบคลีนฟู้ดนั้นจะต้องคำนึงถึงการจัดให้อาหารที่ทานมีความสมดุลกันด้วยนะคะ อย่าตัดอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตหรือว่าไขมันทิ้ง แต่พยายามปรับให้เหมาะสม จะช่วยสร้างรสชาติของอาหาร แล้วก็เป็นพลังงานชั้นดีต่อร่างกายและอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไขมันแหล่งดีๆ มีให้เลือกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไขมันจากปลาหรือว่าถั่วต่างๆ ไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าการนั่งรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เต็มไปด้วยโปรตีน คาร์โบไฮเดรตส่วนหนึ่ง ไขมันอีกเล็กน้อย แล้วก็ผักที่มีคุณภาพ และนอกจากนี้นะคะ คุณผู้ชมยังสามารถเลือกทานแป้งได้ แต่จะต้องทานตามความเหมาะสมค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การทานขนมปังอบในช่วงของการทานอาหารเพื่อสุขภาพหรือ Clean Food สามารถที่จะทานได้นะคะ เพียงแค่ลองเปลี่ยนแป้งจากปกติที่ใช้ในสูตรการทำเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ หันมาใช้เป็นแป้งอัลมอนด์ แป้งมะพร้าว แป้งข้าวกล้อง แล้วก็แป้งข้าวโอ๊ต ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีเลยนะคะเพื่อที่จะได้ลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตในขนมปังอบ แล้วก็ยังคงความอร่อยเอาไว้เหมือนเดิม โดยอาจจะทำการอบให้มีรสชาติของฟักทอง ผลไม้ตากแห้ง แล้วแป้งนั้นก็มีหลากหลายชนิดให้คุณได้เลือก เพื่อนำมาใช้ทำอาหาร ซึ่งแต่ละชนิดนั้นก็จะมีคุณค่าทางโภชนาการอาหารที่ต่างกันออกไปอีกด้วยค่ะ และคุณสมบัติที่ดีอีกข้อหนึ่งนะคะ ที่คนทานอาหารแบบ Clean Food ควรมีนั่นก็คือการเป็นนักสังเกตที่ดีนั่นเองค่ะ ในทุกวันนี้เราคงบอกไม่ได้นะคะว่าที่มาแล้วก็ที่ไปกระบวนการการผลิตของอาหารนั้นมีความสะอาดสดใหม่มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าทุกวันนี้อาหารที่ถูกวางขายตามท้องตลาดโดยส่วนใหญ่ ถูกผลิตผ่านกระบวนการของภาคอุตสาหกรรมมาเป็นที่เรียบร้อย เราจึงไม่รู้ว่าในบรรจุภัณฑ์นั้นมีส่วนผสมของอะไรบ้าง สิ่งที่ทำได้ณเวลานี้นั่นก็คือการเหลียวหันไปมองฉลากที่แปะอยู่ข้างบรรจุภัณฑ์ค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอ่านแล้วหรือว่าดูแล้วไม่เข้าใจหรือว่าไม่มั่นใจ คำตอบสุดท้ายที่ควรจะทำนั้นก็คือ วางอาหารกล่องนั้นลง แล้วก็หันไปรับประทานอาหารที่มั่นใจในการที่จะทานเข้าไปน่าจะดีที่สุดค่ะ และสิ่งสุดท้ายที่แนนอยากจะฝากเอาไว้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของตัวเลขที่ใครหลาย ๆ คนนั้นอาจจะให้ความสำคัญ เรียกว่าเครียดมากจนเกินไปกับการคำนวณปริมาณแคลอรี่ในการรับประทานอาหาร ต้องบอกเลยนะคะว่าข้อมูลเท็จจริงที่น่าเชื่อถือ ปริมาณแคลอรี่ที่เรานับในการที่จะทานอาหารในแต่ละมื้อในแต่ละครั้งนั้น เป็นสาเหตุสำคัญแน่นอนค่ะ มีผลอย่างแน่นอนในเรื่องของการลดแล้วก็การเพิ่มน้ำหนักแต่ลองคำนึงถึงความเป็นจริงที่เกิดขึ้นสิคะว่าถ้าเราให้ความสำคัญกับการคำนวณแคลอรี่ของอาหารมากจนเกินไปจนทำให้เรานั้นขาดสารอาหาร คงไม่ใช่คำตอบสุดท้ายที่สำคัญมากที่สุดสำหรับคนที่รักแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพ ที่อยากจะให้สุขภาพร่างกายของเรานั้นสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงใช่ไหมล่ะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ สาระดีๆนะคะสำหรับคนที่รักและก็ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพกับการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย แนวทางหรือว่าวิธีการความนิยมที่กำลังเป็นกระแสในขณะนี้กับการทานอาหารแบบ Clean Food หรืออาหารคลีนยังไงก็แล้วแต่นะคะ เลือกใช้แล้วก็เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องทานอาหารที่ดีมีคุณภาพมีประโยชน์แล้ว ควรทำควบคู่กับการออกกำลังกายที่ดีถูกต้องแล้วก็เหมาะสมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าจะทำให้โปรแกรมการควบคุมน้ำหนักของคุณ เพิ่มความมั่นใจในเรื่องของความสวยความหล่อนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างแท้จริง แล้วก็ยาวนานอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้เวลาของ Most Insight นั้นหมดลงแล้วนะคะ เรื่องราวและสาระดีๆ ที่จะเกิดขึ้นในครั้งต่อไปห้ามพลาด เพราะว่าข้อมูลต่างๆ ที่แนนนำมาฝากคุณผู้ชมนั้น น่าสนใจทุกตอนไม่อยากให้พลาดในการรับชม วันนี้ณดาก่อสุวรรณคนนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วละค่ะ สวัสดีค่ะ